ละครธรรมนำชีวิต
จะไปไหนจะน้องสาว
ไปกับพี่สนจ้า
ไอ้เจ๊โอ้ยไปอยู่กับพวกพี่ไหมน้องพี่จะเลี้ยงดูอย่างดี
เฮ้ย ปล่อยเธอ กูบอกให้ปล่อยเธอ
แต่หาเรื่องแล้วนะแก เฮ้ย โอ้
พวกคุณเก่งกันมากเลย
ฉันจะอยู่เมืองนี้ว่ะเพื่อน ฉันจะแต่งกับลิซ่า เรารักกันว่ะ
ฉันยินดีกับนายด้วยว่ะ แต่ถ้าเสร็จงานแต่งฉันคงต้องไป
เฮ้ย
ไม่ได้จริงๆว่ะ
คุณเคนคะ
มีอะไรเหรอครับ
ฉันมีอะไรอยากจะมาเตือนเพื่อนของคุณค่ะ คือจริงๆแล้วลิซ่าเขาไม่ได้
นางเบกกี้ หุบปากใส่หัวไป
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อ๋อ ก็คือว่าฉัน แอบหลงรักคุณตั้งแต่แรกเห็นแล้วอะค่ะ คุณเคน
เมื่อลิซ่าไม่พอใจ จึงไปยุให้เดียวโกรธเคน
ฉันรู้นิสัยเพื่อนอย่างแกดี แกไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ลิซ่า เขาไม่ได้มีฉันแค่คนเดียว เขายังมีผู้ชายอีกตั้งหลายคนในเมืองนี้ ฉันอยากให้โอกาสเขานะเว้ย อยากลงหลักปักฐานอยู่กับเขา อยากอยู่เมืองนี้ แต่ฉันเปลี่ยนใจแล้ววะ ฉันจะไป
สำหรับเรื่องนี้เดียวเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว จะบอกว่ามีขันติก็ได้คือความอดทนอดกั้น เขามีปัญญาแก้ไขปัญหา คือรู้แล้วว่าฝ่ายหญิงไม่ดีแล้ว แต่ก็ยังให้โอกาสแก้ตัว ผิดแล้วแก้ปราดท่านสรรเสริญ แต่อย่าเพลินผิดบ่อยเป็นร้อยหน เราใช้เหตุผลแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ใช้อารมณ์ แต่ถ้าเหตุผลนั้นยังแก้ไม่ได้ เขาก็เลยเลือกออกจากตรงนี้ด้วยความสงบเย็น แล้วก็โชคดี เพื่อนรักไม่หักหลังไม่ทรยศเพื่อน ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้ก็คงจะอยู่กันอย่างมีความสุข ถ้าเหตุผลทำให้ทะเลาะกัน เอาความรักความสงบเย็นเป็นใหญ่ดีกว่า